จะสบายดีเพิ่นนี่ติ
อืมสสบายสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อทานผู้ส้มเบิดทุกคน
อืมพอในบ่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 ทุกคนเด้อสบายดีเด้อบ่ทุกคนเด้อกับอีติว
อืมสองใบ เอาของ
เอามา เอามานั่งให้กูอีกเลยมานั่งมามากูอีกเลยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าร้องถ้วมบ่ถ้วมกะอย่าแม่มัน
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อมื้อนี้น้องนาสิไปเฮือนแม่พ่อเฒ่าแกดเด้อหรือว่าแม่นักเลงใบซ่าวนั่นเองเนาะท่านผู้ชมขอเขามาหลายว่าเออขอยเป็น เอฟ ซี พ่อเฒ่าแกดเด้อขอยเห็นจะเต้นน้ำเล่าขอยได้ยินว่าจะสิไปยามแม่เล่าขอยอยากเห็นว่าเฮือนพ่อแม่เราเป็นแนวใดเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวน้องนาจัดให้เด้อคลิปนี้เด้อจะไปเยี่ยมยามแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นชื่อแม่ซ้อนอยู่บ้านสว่างท่านผู้ชมจะเอาข้าวเอาปลากระป๋อง เอาอ่าเกลือแป้งนัว น้ำปูน้ำปลาไปเยี่ยมยามแม่เพิ่นเนาะ กะครอบครัวเพิ่นกะขาดเคินหลายอย่างเด้อตามที่เขาเจ้าเล่ามาเนาะ อ่ะไปติดตามเบิ่งนำกันท่านผู้ชมว่าอ่าเฮือนแม่เฒ่าแก่ อยู่แถวใดเนาะแล้วก็ขาดเคินหยัง ไผอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมเพิ่นกะช่วยเหลือมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อติดต่อได้เนาะ Facebook น้องนาพาทัวร์หรือว่าอยากไปเยี่ยมยามแม่เพิ่นด้วยตนเองกะติดตามการเดินทางไปนำกันเนาะเขาจะว่าขามเหือไปเด้อท่านผู้ชมเด้อไปเดินทางกันไปเลย เออนี่ อ่าน้องนาขี่รถมาพอดีเห็นอ่านักเลงไว้ซาวเด้อไผไผเป็น เอฟ ซี นักเลงไว้ซาวขอเสียงหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อเพิ่นยืนงงเนาะ เพิ่นยืนแนมเบิ่งจืออยู่บ่เด้ บายดี กินบ่ข้าวเมา
อยู่ไสนางข้าวเม่า
เออมามากินข้าวเมาเด้อซื้อข้าวเมามาให้
เออ ถุงถุงใหญ่บ่นางข้าวเม่าเบิ่งหา
บ่บ่ใหญ่ปานใดเป็นใบตอง
บ่เอามานางสองห่อบ่นะ
ห่อเดียวซื้อเจ้าบ่เจ้าคือบ่ไปดินบุญทรงเฮือมื้อวานนี่บุญทรงเฮือปากเซ
อืม บ่ข้อยบ่ได้ไป
เขา อันไหนเจ้าคือบ่ไป
ข้อยขี้คร้านจักสิไปเฮ็ดหยังแหละนาง
เอาบ่ม่วนบ่นี่ค่ะ
บ่อยู่ไสนางข้าวเม่า
เออเออเดี๋ยวจักหน่อย
หั้นได้เงินเงินอิหยังหั้นนะ
เงินอีช้างเพิ่นถามท่านผู้ชมจะอยากได้บ่เงิน
บ่นะของกูจะได้เงินใบห้าสิบหั้นนะนะ
บ่มีใบหาชีพมีแต่เงินใบอันนี้
ก็เอาหั้นแหละนางเอ้ยเอาสองใบเด้อนางเด้อ
เออเอาสองใบเห็นป่ะท่านผู้ชม เออ อืมสองใบเอาเขา
เอามา เอามานั่งให้กูอีกเลยมานั่งมามากูอีกเลย
บ่เอาไปเฮ็ดหยังหลายใบแท้เอาไปเฮ็ดหยังเงินค่ะ
บ่ หมอกูจะไปใบใส่เอามานั่งกูขออีกแน่
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่บ่หรือเอาเมื่อให้แม่จะมีแม่บ่
ข้าก็มีเด้อเฮ้ยแม่ข่อยแม่สอน
อยู่ใส่ใส่
ปัจจุบันสว่าง
ไปไปบ่สิพาเมื่อหาแม่จ้ะ
บ่
บ่ไปบ่หาแม่จ้ะ
บ่นะ
โอ้เบิ่งสิเอาข้าวเมาให้เด้อไปย่างเขาแคมทางก่อน
เออ นั่งนะนั่งนั่งนั่งกูขี่นะกูสิไปร่องบันดุยนั่งให้กูขี่นะมึงในรถหั่น
ขี่จังได้บ่มีกระบะ
อันนะขี่เบื้องนั่นหั่น
ขี่เบื้องในโควิด
บ่
อ้อ
อยู่นั่นนั่งดูใส่นั่งขมเมา
บังเอิญมาเห็นเพิ่นท่านผู้ชมเอ้ยจังเป็นยางว่าแต่ใช้ได้เนาะคือมาใส่เสื้อสีเหลืองเนาะมื้อนี้เนาะ
เออสีเหลืองนั่งสองหอว่านั่งขมเมานะ
อ๋อเดียว
เจ้ากูว่าซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่หอเดียวเฮ้ย
เจ้าอันนี้มีลองมะขามกินบ่ลองมะขาม
มาประคามบาน
เออลองมะขาม
กินอยู่เหรอ เอาไปว่าเอาไปไหว้เขากะไหลเนาะนั่งไหลเนาะเนาะ
บ่ลองมะขามซื่อๆแม่ก็สิแบ่งให้เจ้ามาพี่มา
บ่ ของดอง
เออเออแบ่งให้กูนะกูก็
มานั่งอยู่ข้าวเมานี่มานั่งลงสิ กินข้าวเมาท่านผู้ชมเอ้ย
บ่นะน่าสิไปขายนั่งกูสิขายเอาเองกูนะจะสิไปขาย
บ่ใครใครเพิ่นเบิ่งนี่ติอันนี้ เอฟ ซี จะร้ายได้ได้ฮะ
บ่
เอฟ ซี จะร้ายได้
อันนี้นั่งแตกกะไหลบ่เงินไหลเนาะ
เออจะไปถามเขาเด้อเพิ่นว่าแตกก็ได้บ่เพิ่นว่าท่านผู้ชมเอ้ย
อืม เอามานั่งหัดให้กูนี่นะ
บ่เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนที่เพิ่นซื้อให้เจ้าอีกคั่นนี่
บ่บ่นะนะเอามานั่งหัดให้กูซะ
บ่ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเออ
บ่เบิ่งก่อน
บ่นะ
หลาย
อันนี้ว่า
เฮ้ย
หลายคนก็เจ้าบ่รู้เด้ว่าข้าวเม่ามัน
เขาเมาแบบใด
จะเบิ่งนั่งกูสิหัด
เป็นหยัง
บ่ให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่นน่ะเทื่อหน้านี่บ่ได้ซื้อมาให้ไดเอาให้เพิ่นเบิ่งในติเพิ่นบ่จักเด้เพิ่นบ่จักว่า
เขาบ่รู้
นี่เด้นี่เด้จะบ่จักบ่ขะเมานี่จะบ่จักบ่กับอีตะกังกับอีติวจะบ่จักบ่
โอ้อีติวบ่ไผอีติววะเนาะ
เออ แต่ผีบ้าหั่นนี่นางสติว
ลองแกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้แม่
ฮะ
กับอีติว
เออแค่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
แกะเบิ่งดู
เอฟ ซี จะร้ายนะฮะ
นี่เด้เอาเด้อลูกเด้อ
น้องเมย์ยังบ่รู้ซ้ำว่าทางในเป็นจั่งใด
เด้เอาเอา แกให้เพิ่นเบิ่งหน่อยติ
อืมเพิ่นสิแก้ให้เจ้าเบิ่งอยู่ดอกเด้อกับอีติว
เออมามากิน เออเพิ่นได้อีช่างเด้ท่านผู้ชม
<laughs> เพิ่นสิแกะให้เบิ่งว่าซั้นแต่ว่าเมียเรียบร้อย
นางสมสมผักกาดบ่นี่นางแม่นแล้วนี่เนาะสมผักกาด กินบ่ กินกับป่น
ลองมะขามท่านผู้ชมเอ้ยน้องนาซื้อ
ใส่เบิ่งใส่เบิ่งนางกูสิกินกับกระแจวกูมักมักลองลองบักขาม
ซื้อซื้อกับอันนั้นซื้ออยู่บุญทรงเฮือท่านผู้ชม
สวงสวงเหือใส่นะ
ฮะ
สวงเหือใส่
ทรงเฮือปากเซ่อันเด้
มานะสวงเหือปากเซ่ข้ากะแล้วเด้อทว่า
เออแล้วเลยนะจะคือบ่ไปเขาคือบ่เห็นจ้ะ
บ่อ่าอันนั้นบ่นะผีบ้าปลาหีมันก็ไปอยู่บ่นะ
ไป
ไปไปข้ากะหยอกมันอยู่บ่เด็กน้อยหั่นนะ
หยอกหยอกหยอก
บัดเหรอ
หยอกอยู่บ่หยอกหลายปานใด
บ่ มันบ่บ่บ่นะบ่นะบัดข้าหยอกข้ากะหยอกมันอยู่เด็กน้อย
อืมเขาหยอกอยู่
สินสินคือสิบ่ได้ใส่เนาะนางเสือก็บ่ได้ใส่ดอกปลาปลาหีเด้ออีเนาะ
เออจะคือบ่ให้เรา จะคือบ่ให้เรา
บ่นางกูมีศีลนะกู
เด้สินจ้ะ
เออหลายบ่นางเด็กน้อยหยอกมัน
บ่หลายปานใด
มันบ่หลายดอกนะประเดี๋ยวยันมันหายบ่นะ
อืมอย่าหายบ่หายปานใดดอกแฟนจะบ่สติว
บ่ อันนี้นางแฟนกูได้อีติวหั่นนะ
บ่จะมากันจักปีด่ะ
อันนั้นบ่นางมักอันนั้นบ่อันนั้นบ่นางมักกันกับอีติวหั่นบ่
เออจะมากับเราจักปีแล้วสติวค่ะ
สามสามสี่ปีได้กับอีติว
โอ้มีมีมีลูกอยู่บ่
พายธงบ่นะมันก็พายละธงมันเนาะมันก็พายธงมันเนาะเฮ้ย
เออมีลูกอยู่บ่แหละสติวค่ะ
เออมันก็มีได้นางลูกมันอีติวหั่นมีอยู่ดอก
ลูกกับเจ้าบ่
เออเด่นลูกกับข่อยนี่นะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายลูกจ้ะ
เออเออผู้ชาย
เออลูกจ้ะผู้ชายชื่อหยังเนี่ยลูกจ้ะ
ชื่อมันชื่อว่าจังไดเนาะบ่จัก
บ่ได้ตั้งบ่ผู้นี้เพิ่นหนีจากเจ้าก่อนบ่
อืม อืมเบิ่งนางกูสิกินน้องข้าว
เอออะกินน้ำกันเนาะข้อยก็สิกิน
บ่น้ำบ่น้ำบ่สมบ่ล่ะ
บ่ส้มบ่ส้มข้อยก็กินคือกันนี่
มันสมมันสมกูบ่กินนะ
อืม
อืมบาอยู่เนาะ
อืมกินบ่น้องเม
กินแล้วเด้
นี่ ข้อยซื้อมาแซ่บได้ข้อยซื้อ ข้อยก็กินคือกันมาเด้อมาเด้อกินอันนั้นลองมะขามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลองมะขามแซ่บๆโดนมื้อนี้
ลองผู้ซบบ่
ฮะ
ผู้ซบบ่
บ่ข้อยว่าทานผู้ส้มข้อยว่าหั่นเด้
โอ้ทาน
จะจะสบายดีเพิ่นเด้ติ
อืมสสบายสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อทานผู้ส้มเบิดทุกคน
อืมพวกนี้บ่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 ทุกคนเด้อสบายดีเด้อบ่ทุกคนเด้อกับอีติว
เออกดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อจังก็ว่า
บ่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เด้อ
เอ อเอาเป็นเด้อท่านผู้ชมเด้อลมเย็นดีเนาะบ้านจ้ะเนาะ
นางมีบ่นางละปิ้งไก่
มีอยู่หรอคงจะบ่ไปบนเชิงเฮือ
บ่นางอยู่ในรถจ้ะฮะ
บ่หรอกเขาบ่มี
บ่
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บเนาะ จะสิเอาอีกบ่
อืมก็เพราะเออ
พอเลยบ่ ข้อยสิไปอยู่นำแม่จ้ะเด้
มันสอนบ่
อืม ข้อยสิไปหาแล้วข้อยสิเอาข้าวไปให้เลา ไปบ่นำข้อย
บ่
บ่อยากไปหาแม่บ่
อืม
แม่จะจักปีแหละแม่จ้ะ
อืมสามปีได้แม่ข้อย
แม่เพิ่นสามปีท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ก็จะคามคามมันนะแก้วบ่นางเจ้า
ข้ามเรือไปบ่
บ่
หรือว่าขี่รถ
อืม
ข้ามเรือหรือขี่รถไป
อืมก็คามคามมันนะแก้วกันนะมึงหามันก็คามมันนะแก้วดี
ข้อยข้ามเรือบ
มันก็คามไปคามเหือเด้อเฮ้ย
่ อืมข้ามเรือไปท่านผู้ชม ใครอยากเห็นเฮือนแม่เพิ่นคอมเมนต์มาเด้อท่านผู้ชมเด้อว่าอยากเห็นเนาะอยากเห็นเฮือนแม่พ่อเฒ่าแก่เนาะจะซื้อคอยซื้อหยังอ่ะเอาจะบอกท่านผู้ชมแหน่
ซื้ออันนั้นบ่ซื้อว่า บักซื้อบักบักบัก บักแกด
เพิ่นซื้อบักแกดเพิ่นมาท่านผู้ชม
ซื้อซื้อข่อยเด้อคนเด็กกับคนเด็กกับอีติวหั่น
ซื้อ โอ้คิดฮอดสติวเนาะ
อืมคนเด็กคือหอดสติวสติว
จักเพิ่นเอาลูกอยู่ไปใช้เนาะว่ามีลูกคนหนึ่งท่านผู้ชม
อืมอืมสติวสติวเพิ่นบอกว่า
เจ้าไอ้เนี่ยว่าเดี๋ยวว่าจะไม่ถูกก็ใส่ติวเดี๋ยวว่า สาวติวเพิ่นบ่ใส่เครื่องข่อยเห็นเพิ่น
ป้าป้าหีบ่นะ
เนี่ยข่อยเห็นเพิ่นตอนนั้นเด้ เห็นเพิ่นอยู่ เอ้า ให้นั่งอยู่ค่ะ
น้องนาลงไปเบิ่ง กลาง
เออ เดี๋ยวเด้อ แล้วน้องนาสิเอาเสือให้บ่เนาะเอาน้องเมย์ทายเบิ่ง
เออเราบ่ได้ใส่เสื้อได้เนาะ
บ่ได้ใส่เสือเบิ่งมีเสืออยู่ตัวหนึ่งหาเสือก่อน เสือดิ ใส่ดิเสือ ใส่ดิใส่เด้อเสืองามเด้อ
เป็นตาอีตนเนาะส่งมาว่า โอ้ประทับเสื้อล่ะ
เฮ็ดคลิปเด้อ
ส่งมาว่ามีแนวคิดได้นี่
เฮ็ดคลิปไปเด้อ ขอบใจดิ
สาวติวปลาหี
อืม เอาแก้วเอาเอาใส่อีกบ่แก้ว
อืมใช่อีกแล้วมันก็อีต้นกูอยู่ว่านะอีต้นนี่เรานะเนาะ
อืมอีโตนอยู่หรอกเดี๋ยวอันนั้น
อืม
เดี๋ยวบ่ใส่เสื้อขอยให้อีโตนเดี๋ยวนี้ อันนี้เขาเขากับอีโตนเจ้าคือกันเพิ่นถามว่า มึงกับอีโตนกูอยู่บ่นางเพิ่นว่าเอาจะถามติจะถามท่านผู้ชมติอีโตนข่อยอยู่บ่
คนเดียว คนนี้จะไกไปจะไกอีต้นจะไกอีต้นข่อยอยู่บ่
เออเพิ่นถาม
จะไกอีต้นข่อยอยู่บ่กับอีติว
เอออีติวอีติวกับยางคือกันเนาะ
อืม
อีติวกับยางไก่คือกันเนาะ
ย่างกันมานั่งของข่อยติวได้
อยู่เซ่
อืมมันมันมันย่างมันก็ย่างขึ้นมาพี่แล้วบ่อีติวหั่นน่ะ
ยางอยู่เซ่พุ่นจะบ่ไปหลินนำดอก
อืมบ้าบ่น่ะ
อืม
ผีบ้าเนาะเนาะบ้าหั่นเหรอ
บ่
อืมมันยังนั่งสินก็บ่ได้ใส่บ่
อือ บ่ใช่ เพิ่งจะบ่หายเนาะ
อืม บ่ มันนะปีนี่เบิดบุญเนาะนางเบิดนะปีหนูมีบุญเนาะมันเบิดนะ
ข่อยหาจ้ะอยู่ทหารอยู่บุญทรงเฮือข่อยแนมหาจ้ะบ่เห็นจ้ะ
อืม บ่เห็นบ่
อืม
อืม
เขาขายดองบักขามเขาขายปิ้งไก่ขายข้าวเหมาเดี๋ยวเขาซื้อมาให้จ้ะ
อืมขายขายเออขายข้าวเหมา
ให้เขากินได้ติน้อยหนึ่งข้าวเหมา
บ่นะ
จะแพงไหวบ่
อืมแพงไปกินเนาะนางเนาะ
แพงไหวกินกับไผ
ผู้เดียวข้อยนี่ละ
จะกินอยู่แถวไหน
นั่งแถวคำแปงนี่ละ
จะกินอยู่หั่นแล้วก็นอนแถวหั่นเด้อบ่
มันก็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 มอนั่นได้นั่งเฮือนกูกับแป๊กกูขามได้นั่งเฮือนข่อย
จะเฮ็ดเรือนเอาใหม่บ่
มานั่งเฮือนพอกูแป๊มันนั่งได้นั่งเฮือนกูมานั่งเฮือนพอก็กับแป๊กกูขามได้นั่งเฮือนพอพัดนั่นเด้
เรือนพ่อพัน
อืม
พ่อกับแม่จะอยู่ต่างกันบ่
มันบ่ได้อยู่ต่างกัน
โอ้ข้อยสิไปหาแม่จะได้นี่จะหน่อยนี่
มานะแม่ข่อยได้อยู่บ้านสว่างผลได้นั่งมันก็ไปขามมาหน้าแก้วที่นั่นมันก็ไปขามมาหน้าแก้วนี่ไปในในในขามมาหน้าแก้วนี่
หาแม่ แม่ข้อยสิไปหาเราอยู่ค่ะ ไปบ่
บ่บ่
ไปแล้วอยู่กับไผแม่จ้ะ
บ่ได้อยู่บ่บ่บ่ได้อยู่แล้วก็อยู่กับอีแฮดนั่นนะ
ผู้ใดเป็นอีแฮะ
อืมน้องน้องข่อยนี่นะอีแฮด
บ่น้องจะจักปีน้องจ้ะ
สามสามสี่ปีแล้วเด้น้องข่อย
อืมน้องเจ้าแล้วบ่ได้ย่างดินคือเจ้าบ่
อืม
แล้วอยู่แต่เฮือนบ่พุ่นน่ะ
อืมเพิ่นน่ะเฮ็ดหัวซอยแม่นี่นางเฮ็ดหัว
โอ้เฮือนจะเฮ็ดหวดขาย
อืม
เฮือนเพิ่นเฮ็ดหวดขายท่านผู้ชมเฮ็ดหวดขายเฮือนเพิ่นก็สิไปซื้อหวดซอยแม่เจ้าก่อนเนาะ
บ่อืมสิไปซื้อหวดบ่นะไปซื้อแม่
อืมแล้วขายเท่าไหร่คะ
อืมเพิ่นได้หน่วยหนึ่งแปดพัน
อืมเจ้าก็เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่จ้ะ
อืม
แซ่บเนาะ
อืม
กินแป๊บซี่จ้ะเนาะทางบ่ของทูแขวฮะ
โอ้ยมันมันเย็นมันเย็นนะนะจะแบบว่ามันมันเย็นเนาะ
ฮะ
แซ่บอยู่เนาะ
อืมเอาล้างมือเบิด
กันละก็ล้างมือในนางกลัวมันยากกลัวล้างมือบุญมันนะแก้วหันยักเนาะนะมันก็ยักเลยเนาะบุญมันนะแก้วยักเลย
ไผเว้า
บ่นะบ่นะคนมันนะแก้วนะใครเจ้าเว้า
มือได้
ช่วงช่วงเฮือมันนะแก้วที่เรามืออื่นนี่บ่นั่งเลยช่วงเฮือมันนะแก้วมืออื่น
แม่นซะบ่ท่านผู้ชมช่วงเฮือเบื่อนาแก้วแม่นซะบ่
ก็แม่นหั่นแหล้ว
เพิ่นว่า ไผได้เว้าเนาะ
มันนะคนมันนะแก้วเข้าเบานะเข้าว่าเขาเข้าว่าช่วงเฮือมันนะแก้ว
บ่
อีตาผูกหันได้ระเบาเนาะนะเนาะมืออื่นนี่เนาะบุญเนาะมืออื่น
ข้อยสิมาก่อนเจ้าสิไปบ่
ไปเด้อ
อืมเดี๋ยว
ช่วงช่วงเอานะบ่นางช่วงเฮือมันนะแก้วจะบ่มาบ่นางมืออื่น
มาเดี๋ยวจะไป
พายพายทุงบ่นางอีติ๋มกับพายทุงมาในนอกพายเด้อเว้ย
อืม
ทุงเครื่องมัน
ได้แบบเจ้าเดี๋ยวของเพลงติ
ฟ้าเอ้ยฟ้าหอกถ่วมบักถ่วมกะยาแม่มัน
มันมันมันเอาเต้นนำเออ
มัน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 
มัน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 ฟ้าเอ้ยฟ้าฟ้าเอ้ยฟ้า
ฟ้าเอ้ยฟ้าบ่อยากถ่วมกะยาแม่มันกูใส่นางไปสายกูนะ
ฟ้าเอ้ยฟ้า เออเอาหมุนเนี่ยหมุนเนี่ยเออเอ้ยพอน้ำม่วงติเอองามเว้ยพอเนี่ยหมอลำเลืองบ่
เออ
หมอลำเลืองเขาเฮ็ดจังได
อันได้นั่งอันได้นั่งมียังงั้นนะบังบุญนี่นะ
เขาเฮ็ดจังซี่ หมอลำเลืองเขาเฮ็ดจังซี่ได หมอลำเลืองเขาเฮ็ดจังซี่
บ่
เขาเฮ็ดจังไดหมอลำเลือง
อันนั้นบ่นั่งหมอดำเดืองหางเครื่องหั่นบ่
อืมจังซี่
อันได้นั่งบังบังบุญบังบุญสวงเงือปากเซ่มียังงัดนะ
มีอันนั้นเขามาช่วงเฮือแล้วเขาขายเครื่องขายข้าวเมาขายปิ้งไก่
อันอันนั้นบ่นั่งดำเดืองอันนั้นบ่นั่งดำเดืองก็มีบ่
บ่บ่มีคงจะบ่ไป
บ่บ่ได้ไปแม่มัน
Two, three.
กูมักกูมักเงินใบเศร้านำกัน ขอขอเงินใบเศร้าแน่
อยากได้เงินอีแดดท่านผู้ชมเบิ่งหาก่อนเด้อ
เออ ก็ไป
หาเงินก่อน
บ่ได้ก็ไปหาเบิ่งหั่นน่ะ
เออหาเงินก่อนเด้อ ยิ้มเดี๋ยวบ่ลองมาค้ามค่ะ
อันนี้นั่งซ้ำกูอิ่มด่ะ บ่ได้เบิดบุญดะก็เศร้าเนาะนั่งเศร้าแล้วมันเบิดด่ะ เศร้าเด้อ เนาะนางเนาะไปสิไปเฮ็ดได้เดี๋ยวนางเนาะก็เศร้าเป็นน่ะเนาะ
ฮะ
บ่ได้เบิดบุญดะก็เศร้าเนาะนางก็มีบ่นะเบิดบุญดะก็มีแต่บุญบันม่วงกับบุญบันนาแก้วหั่นแหละนางเอ้ยบัดนี้ บ่ได้บุญบันม่วงบ่แม่นบ่แม่นมื้ออื่นนี่บ่มื้ออื่นนี่ละงะมื้ออื่นมื้ออื่น
งานคนที่แรกไปเช้ามาให้เจ้าเด้อ
บ่มีบ่ละ
นี่สาวของข่อยของข่อยบ่เห็นจ้ะ
อืม
เอ้านาจะเอาไปเช้าเด้อ
เออ
เออเออบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อยิ้มแน่ยิ้มแน่ติ
ก็จะห้างก็จะมีเด้อนางเด้อมึงอยากก็เด้อลูกเด้อ
เมื่อก่อนเพิ่นว่าท่านผู้ชมตีโตนยางมาแต่ใช้เด้ เออเห็นคนดังเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์เพิ่นเด้เพิ่นว่า
โศกกันนะอันนั้นเด้อนางโศกโศกดีเด้อ
โอ้โชคดีเด้อเพิ่นว่าเออโชคดี บ๊ายบาย เพิ่นว่าโชคดีเอ้ยจักเว้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เดี๋ยวน้องนาสิไป เฮือนแม่เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝากติดตามเป็นคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ๊ายบายสบายดี